ในวันนี้ทางเมืองพัทยาได้มีการฉีดวันแรกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
คือวันนี้เนี่ยเป็นเป็นล็อตที่สองที่ทางรัฐบาลส่งมาให้จังหวัดชลบุรี นะครับในวันนี้มีทั้งหมดประมาณทั้งหมดสอง สองหมื่นโดสนะครับซึ่งสอง สองหมื่นโดสเนี่ยก็จะฉีดให้กับคนประมาณหนึ่งหมื่นคน ทั้ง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 จังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นสต็อกล็อตนี้ ทางบางละมุงเนี่ยนะบางละมุงและทางพัทยาเนี่ยทางพัทยาเราได้รับโควต้ามาในการฉีดในพื้นที่เมืองสองร้อยสี่สิบแปด นะครับเพื่อที่จะฉีดให้กับด่านหน้านะครับก็คือแพทย์บุคลากรทางการแพทย์อสมและผู้ที่อยู่ในส่วนหน้านะครับที่ได้ออกปฏิบัติหน้าที่แล้วก็จะต้องออกไปคอยดูแลนะครับประชาชน นะครับซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง โรงพยาบาลเมืองพัทยาเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์ในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้เนี่ย นะครับเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนล่วงหน้านะครับหลังจากที่ได้มีการ ประชุมกับทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดชลบุรี นะครับก็ทำให้ในวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางแผนในการฉีดแล้วก็จะเป็นไปตามเป้าหมายนะทั้งสองร้อยสี่สิบแปดราย นะครับที่ได้เข้ามาฉีดกันในวันนี้นะครับก็เป็นไปตามเป้าหมายและบุคลากรที่เข้ามาฉีดก็เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ทางรัฐบาลกำหนดมา
แล้ววันนี้มีมีพบปัญหาอะไรมั่งครับ
ตอนนี้ในส่วนของเรื่องระบบการตรวจสอบการลงทะเบียนการฉีดเนี่ย ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น นะครับในเรื่องของสถานที่ในการฉีดนะครับที่เราเห็นว่ามาอยู่บริเวณ ด้านนอกเนี่ยเพราะว่าทางทางด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ได้กำหนดมาเป็นพื้นที่เพราะอาจจะต้องที่จะต้องมีในเรื่องของการโฟลว์ทางคือในเรื่องของการหมุนเวียนในเรื่องของอากาศที่ดี นะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีความหนาแน่น นะครับก็จึงทำให้เราได้มีการจัดบริเวณด้านหน้าของอาคารของโรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับในการที่อาจจะเป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่โล่งมีอากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็สามารถจัดระบบในการทำงานได้ดีครับ
อยากให้นายกพูดถึงความเชื่อมั่นหน่อยครับ ในตัววัคซีนหน่อยครับ
ครับในเรื่องการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นี่นะครับเช่นนี้เราเป็นเราเป็นซีโนแวค นะครับซึ่งก็ก็ถือว่าเป็นเป็นวัคซีนที่ที่ได้ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้มีการ รับรองจากทางอย.หรือว่าได้มีการฉีดกันอยู่ทั่วโลกอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้เนี่ยเท่าที่เราได้ฉีดมาทั้งหมด นะครับของเมืองพัทยาเนี่ยนะครับยังยังยังไม่มีผู้ที่มีอาการข้างเคียง นะครับยังไม่มีผู้ที่มีอาการข้างเคียงหรือผิดปกติ นะครับก็ก็ยังยังถือว่าในเรื่องของการฉีดการเฝ้าระวังหรือว่าตามกระบวนการต่างๆที่เราจะต้องดำเนินการตามมาตรการของสบคเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการในในทุกๆขั้นตอนนะครับแล้วก็ในขณะนี้ก็ยังยังยังไม่มีอะไรที่เป็นเป็นที่น่าเป็นห่วงหรือผิดปกติครับ
แล้วของเมืองพัทยาเนี่ยมีฉีดกี่รอบอะครับ
นะ
ของทางเมืองมีฉีดกี่รอบอะครับ
อีกรอบหนึ่งก็วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน นะครับตอนนี้เนี่ยวัคซีนที่ทางรัฐบาลได้ได้รับมาเนี่ยจะค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับพอค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเนี่ย ทางเมืองพัทยาก็จะเป็นหนึ่งในศูนย์ในการฉีดวัคซีน นะครับซึ่งก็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 ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับว่าเราเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับตามมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาในเรื่องของพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่นำร่องทั้งห้าพื้นที่เนี่ย จังหวัดชลบุรีเมืองพัทยาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่นำร่องในเรื่องของการฉีดนะครับและเราก็จะฉีดให้กับคนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของเมืองพัทยาและในพื้นที่สนับสนุนใกล้เคียง นะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยพัทยากับพื้นที่สนับสนุนใกล้เคียงก็คือบริเวณเทศบาลโดยรอบทั้งหมดไปจนถึงอำเภอสัตหีบนะครับซึ่งในขณะนี้ได้มีการสำรวจจำนวนประชากร สำรวจจำนวนผู้ที่จะเข้ามาฉีดวัคซีนนะครับและผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางภาคฝ่ายบริหารหรือว่าในส่วนของพนักงานที่จะได้รับการฉีดวัคซีนทั้งหมดนะครับที่ที่อยู่ใน เขตพื้นที่เป้าหมายของรัฐบาลก็คือพัทยาและก็ชลบุรีนะครับซึ่งก็รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับเพราะว่าพัทยาเราไม่ใช่แค่พัทยาห้าสิบสี่ตารางกิโลเมตรในพื้นที่เราเท่านั้นนะครับ เรามีพื้นที่เทศบาลโดยรอบท้องถิ่นโดยรอบทั้งในอำเภอบางละมุงและอำเภอสัตหีบซึ่งทั้งหมดจะได้รับการฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เข็มแรกรู้สึกเป็นยังไงมั่งครับ
รู้สึกเอ่อ ตึงๆนิดๆค่ะ แต่ก็ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรนะคะ ตอนนี้ สู้ซ่าค่ะสู้ค่ะ
เรามี เรามีความมั่นใจในวัคซีนแค่ไหนอะครับ
มั่นใจมาก มั่นใจมากนะคะ คือคิดว่าที่เขาฉีดผ่านมาก็มีผลข้างเคียงที่เราดูข่าวอะนะคะ มีผลข้างเคียงน้อย และส่วนมากจะเกิดกับผู้สูงอายุอย่างเรายังเด็กๆอยู่อะค่ะ